หมอผู้หญิงถึงรุ่นน้องหมอผู้หญิงมีอะไรจะบอกไหมคะ
มีค่ะ
อย่าซื้อกาแฟให้รุ่นพี่ที่เป็นผู้ชาย
อืม
บางทีเราไม่ได้คิดอะไรแต่เขาอาจจะคิดก็ได้ คือโตขึ้นทำให้เรียนรู้ว่ามันไม่ผิดเลย
friendly เราอาจจะ friendly อืม
เออมันไม่ผิดเลยใช่แต่ว่าเราป้องกันไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อย่าน้อยใจเวลาอยู่วอร์ด แต่บางทีมันจะมีความแบบว่าน้อยอกน้อยใจทำไมมันแบบไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้ก็เป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องทำใจบ้างบางจุด
เอาจริงก็ไม่ใช่หมออย่างเดียวหรอก
อื่นวอร์ดอื่นด้วย
เรียนรู้วิธีการป้องกันตัวพื้นฐานเอาไว้ เพราะว่าหมอมันมีช่วงที่แบบต้องไปใช้ทุนต่างจังหวัดเยอะ แล้วบางทีมันแบบมันเปลี่ยวอะไรเงี้ย
อืม
รวมถึงว่าแบบ
อืม
เราไม่ควรไว้ใจใครทั้งนั้น
อืมลงเวรดึกๆอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ สมมติว่ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินให้อย่างเงี้ยแล้วก็ทิ่มตา
อ๋อ อ๋
Wow.
แบบนี้แบบแรงๆแล้วก็ทิ่มตาเลยเออ
อ โอเคแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกัน คืออย่ารู้สึกผิดเวลาที่ต้องปฏิเสธอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่เรื่องงานอะแต่เรารู้สึกเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาอาจจะแบบอาวุโสกว่าหรือว่าเป็นรุ่นพี่เราอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ใช่เรื่องงานก็แนะนำว่าแยกออกจากกันดีกว่า
เออ นี่เป็นเหมือนกันตอนนั้นเป็นแบบ
ใช่ไหม
people pleaser
ถูกจริง
เป็นแบบหมายถึงว่าแบบรู้สึกว่าเป็นน้องไม่กล้าปฏิเสธ เพราะว่ารู้ว่าแบบเดี๋ยวต้องเจอกันในที่ทำงานอะไรเงี้ยเรื่องงานคืองานส่วนตัวส่วนตัว
ถูกต้อง